สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ตำนานโหดแห่งสยาม เรามาย้อนดูคดีโหดๆดังๆในอดีตกันอีกสักคดีนะครับ คดีนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมาเท่าไหร่สักเกือบ10 ปีให้หลังมานี้เอง เป็นคดีฆาตกรซาดิสโรคจิตฆ่าข่มขืนเด็ก หลายคน ก็คือกรณีไอ้หนุ่ยติ๊งต่าง ไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนี่เป็นฆาตกรชาวพม่า อายุ 36 ปี ที่ข่มขืนฆ่าเด็กๆจนเพลินในแผ่นดินสยามของเรา นะครับมันเพลินย่ามใจแค่ไหนก็ลองมาดูกัน ไอ้หนุ่ยนี่ฆ่า กับข่มขืนมานับสิบสิบราย ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กๆทั้งหญิงและ ผู้ชายทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะครับลูกตาสีตาสา ชาวบ้านรากหญ้าคนจนๆอย่างเราๆทั้งนั้น มันทั้งข่มขืนฆ่า ฆ่าแล้วข่มขืน ข่มขืนแล้วไม่ได้ฆ่า บางรายก็ถูกไอ้หนุ่ย ทั้งข่มขืนทั้งฆ่าไปพร้อมๆกัน คือข่มขืนไปด้วยบีบคอเด็กไปด้วยพร้อมๆกันเลย แต่ตอนนี้ไอ้หนุ่ยฆาตกรโหดรายนี้ก็ยังมีชีวิต นะครับยังเดินวนเวียนอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ยังหายใจสูดแย่งออกซิเจนคนไทยอยู่ แล้วก็ยังได้กินข้าวหลวงที่ซื้อมาจากเงินภาษีของคนไทย ทั้งๆที่เหยื่อกามโหดของมันก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานชาวไทยทั้งนั้น ก็ไม่เข้าใจจริงๆว่า ยังจะเก็บ มันเอาไว้ทำมะเขืออะไรอีก นะเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ น่าเบื่อน่าเอือมระอากับกฎหมายบ้านเราเมืองเราซะจริงๆพูดแล้วก็เจ็บกระดองใจ มันเป็นคดีมหันตภัยในสังคมไทยจริงๆกับ คดีข่มขืนฆ่าต่อเนื่องของไอ้หนุ่ยเนี่ย น่าสงสารหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กๆเหล่านั้นจริงๆครับกรณีที่ ไอ้หนุ่ยมันลักพาตัวน้องการ์ตูน เด็กหญิงหนูน้อยอายุแค่6 ขวบ ไปข่มขืนแล้วฆ่าที่บริเวณป่ารกร้างติดสถานีไฟฟ้ารถไฟฟ้าแบริ่ง บางนา เมื่อ8 ปีก่อน ผมเชื่อว่าป่านนี้พ่อแม่ของน้องการ์ตูนก็ยังน้ำตาท่วมหัวอกแหละครับเพราะยังต้องคิดถึงลูก นะครับในขณะที่ กฎหมายบ้านเราก็ยังเหมือนเดิม พวกรมต.พวกสสทั้งหลายแหล่นี่ก็ไม่ได้สนใจที่จะคิดแก้ไขอย่างจริงจัง มัวแต่แย่งขนมเค้กกันอยู่ในสภานั่นแหละ ไม่ได้ช่วยชาวบ้านสักทีผิดกับตอนหาเสียง แล้วก็ไอ้หนุ่ยนั้นได้พูดหน้าตาเฉยว่าข่มขืนเด็กๆมาแล้วนับสิบสิบคน โอ้โหเนี่ยครับฆ่าตายไปแล้ว4 คน แต่ก็เพิ่งถูกตำรวจจับได้เพียง2 ราย ตอนที่น้องการ์ตูนหายตัวไปเนี่ย ชาวโซเชียล บนโลกออนไลน์ต่างๆนี่ก็ได้ช่วยกันแชร์รูปของน้องการ์ตูน นะได้ส่งภาพกันต่อไป ช่วยกันหาเบาะแส เพื่อว่าจะได้ช่วยน้องการ์ตูนให้ได้กลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่อีกครั้ง แต่สุดท้ายก็เจอแต่หัวกะโหลก แล้วก็กระดูกสันหลังท่อนหนึ่ง กับเส้นผมอีกหนึ่งกระจุก ตอนนั้นก็มีคำถามจากสังคมว่าเหตุใดคนร้ายจึงได้กระทำผิดซ้ำๆซากๆทำแล้วทำอีกเป็นสิบสิบครั้ง เด็กหญิงตัวเล็กๆทั้ง4 คนที่สังเวยกามโหดของมันเนี่ย ทั้ง4 คนล้วนเป็นลูกชาวบ้าน ไม่มีหรอกครับลูกผู้ดี มีอำนาจ ที่จะถูกกระทำแบบนี้เพราะว่าไอ้โจรโรคจิตนี่มันเข้าไม่ถึงตัวหรอก ลูกผู้ดีนั้น เขามีคนขับรถให้ มีกาดประจำตัว มันเป็นเวรกรรมของคนเดินดินกินเงินเยียวยา <laughs> คนเดินดินกินเงินเยียวยา รอเงินเยียวยาเล็กๆน้อยๆ พอได้รอดตาย ไอ้หนุ่ยนั้นมันเป็นลูกของคนพม่าครับไม่ใช่คนไทย พม่านี่ มันขึ้นชื่อเรื่องความโหดอยู่แล้วแหละในสายเลือด พวกพม่าพวกเขมรนี่ฆ่านายจ้างแย่งเงินไปเสียนักต่อนักแล้วเป็นข่าวอยู่เป็นประจำแหละ พ่อแม่ไอ้หนุ่ยก็ใคร ไอ้หนุ่ยเนี่ยทิ้งไว้บนผืนแผ่นดินเรานี่แหละครับมันจึงโตมาจากสถานสงเคราะห์ มันไม่มีนามสกุลนะไอ้หนุ่ยเนี่ยไม่มีนามสกุล เพราะว่ามันเป็นคนต่างด้าว แต่ว่าพออายุได้7 ขวบก็มี2ผัวเมียคือนายรองกับนางพิมพ์ รับไปเลี้ยงอยู่ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น พอมันอายุได้15 ปีพ่อแม่บุญธรรมของมันก็เสียชีวิตลง มันก็เลยไปอาศัยอยู่กับญาติของ พ่อแม่บุญธรรม นะ ในหมู่บ้านเดิมนั่นแหละ มันไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาอะไรหรอกครับเพราะว่า น่าจะไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรให้ถูกต้อง มันก็เลยเป็นคนตกสำรวจ อาจจะไม่มีทะเบียนบ้าน เพราะว่าพวกต่างด้าวก็แบบนี้นะครับ มันก็เลยเที่ยวทำงานก่อสร้างรับจ้างไปเรื่อย รับจ้างทั่วไปบางทีก็มาทำงานถึงกรุงเทพ เพราะว่ามากับคนในหมู่บ้าน คนหมู่บ้านก็ชักชวนกันมาทำงานรับจ้าง ก็พาหนุ่ยมาด้วยนะครับ แล้วก็มันยังมีเมียซะด้วยนะครับ ในหมู่บ้านน่ะ บ้านเปือยน้อย เมียมันชื่อนางบุญจันทร์ คนใกล้ๆบ้านพ่อแม่บุญธรรมนั่นแหละ พฤติกรรมฉายแววฆาตกรโหดโรคจิตของมันก็เริ่มสร้างผลงานออกมาให้เป็นที่รู้จัก เรื่องแรกก็คือทำอนาจารเด็กหญิงวัย7 ขวบ เมื่อวันที่ 18 มกราคม ปี 2551 ที่งานบุญปู่เปือยน้อย อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ไอ้หนุ่ยมันมาเที่ยวงาน แล้วทีนี้พอเจอเด็ก7 ขวบคนนี้ มันก็ เข้าไปชักชวนเด็กเนี่ย ชวนคุยถามโน่นถามนี่ ถามว่าพ่อแม่อยู่ไหนมากับใคร หลอกล่อต่างๆนานา <coughs> แล้วก็ชักชวนเด็กหญิงคนนี้ไปเดินเล่น หลอกเด็กว่า จะพาไปซื้อขนม แล้วมันก็หลอกพาเด็กเคราะห์ร้ายไปริมห้วย ลงมือบีบคอเด็กให้สลบก่อน เพื่อไม่ให้เด็กส่งเสียงร้อง แล้วก็ลงมือข่มขืนเด็ก แต่ก็ข่มขืนไม่สำเร็จ นะ แต่ว่ามันก็สำเร็จความใคร่ <laughs> มันก็พา ตัวเด็กทิ้งไว้ในป่าอย่างนั้นแหละทิ้งไว้ทั้งคืน เด็กก็ สลบสลายนอนหมดสติเป็นเหยื่อมดเหยื่อยุงอยู่ทั้งคืนแหละครับ รุ่งเช้าจึงมีคนไปตามหาจนพบ เมื่อแพทย์ช่วยเหลือจนเด็กน้อย ฟื้นคืน สติขึ้นมาเนี่ย เด็กมันก็จำได้สิครับเพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน มันก็เลยถูกตำรวจรวบตัวได้ทันควัน เด็กคนนี้แม่ เคราะห์ยังดีครับไม่ใช่เคราะห์ดีแล้วครับเคราะห์ยังไม่ร้ายเท่าไหร่ แต่ก็เฉียดตายไปหวุดหวิดเหมือนกัน งานแรกนี้ไอ้หนุ่ยติดคุกอยู่ที่เรือนจำอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นได้เพียง4 ปีเศษๆมันก็เดินยิ้มแผลออกมาจากคุก <laughs> แต่พอมันกลับมาอยู่ บ้านเมียใหม่ๆนั้นชาวบ้านก็ไม่ไหวอย่างนี้ชาวบ้านขับไล่ไม่ให้อยู่ เพราะว่าคนอย่างนี้ให้อยู่ร่วมสังคมด้วยไม่ได้ กลัวว่ามันจะไป ข่มขืนเด็กอื่นๆอีก เพราะติดคุกแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ได้ออกมาแล้วชาวบ้านเขาหวาดผวาว่างั้นเถอะ ไม่ไอ้หนุ่ยมันก็เลยอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ ออกจากหมู่บ้านก็มาอยู่ในกรุงเทพอีก เที่ยวร่อนเร่พเนจร เที่ยวเก็บของเก่าขายหากระดาษกระป๋องกระแป๋งขายอยู่แถวแถวหมอชิด แล้วก็อาศัยนอนอยู่ใต้สะพานลอย ไอ้หนุ่ยมันไปทำงาน โน่นงานนี่อยู่หลายที่หลายแห่ง ไปเรื่อยๆไปอยู่กับ พวกรถบัม ที่มาแสดงตามงานนะพวกรถบัมพวกม้าหมุน ที่ออกแสดงเก็บเงินตามงานต่างๆบางทีมันก็ไปเป็นคนงานแบกของ คนงานแบกของนี่เรียกกันว่าพวกคอนวอย เป็นคอนวอยตามคณะหมอลำ เร่ร่อนย้ายวงหมอลำไปตามคณะต่างๆไปเรื่อยๆกินข้าววัดบ้างขอทานบ้างไปตามภาษา ตามภาษาคนจรจัดอย่างนั้นนะครับและสุดท้ายก็ไปอยู่กับหมอลำคณะไหมไทย หมอลำไหมไทยนี่ดังนะครับแต่อีสาน น่าจะเป็นไหมไทยใจตะวัน ที่ว่าเมื่อก่อนชื่อ ไหมไทยอุไรพร เมื่อก่อนนี่อยู่วงของแม่นกน้อย ไอ้หนุ่ยกับไอ้สมคิดพุ่มพวงหรือคิดเดอะริปเปอร์นี่มีพฤติกรรมคล้ายๆกันนะครับคือมันเดินหน้าก่อคดีโหดเป็นว่าเล่นเลย ไอ้หนุ่ยนี่ก่อคดี ที่เฉพาะในเดือนธันวาปี56นั่นนะครับเดือนเดียวนะ4คดี ปี56นี่ทั้งหมดมี7คดี คือเดือนกุมภา1คดี เดือนธันวา6คดี6คดีนะครับเดือนธันวานั้น6คดีไม่ใช่4คดี เราลองมาดูคร่าวๆกันนะครับว่ามีคดีอะไรที่ไหนบ้าง เมื่อวันที่5กุมภาพันธ์ปี2556มันข่มขืนเด็กหญิงอายุแค่4ขวบเท่านั้นแหละ เหตุเกิดที่งานกาชาดจังหวัดเลย โดยไอ้หนุ่ยพบเด็กในงานกาชาด ไอ้หนุ่ยนั้นพอเมากรึมได้ที่แล้วเนี่ย มันก็เที่ยวตระเวนหาเหยื่อ เด็กคนไหนเคราะห์ร้ายหรือว่า พลัดหลงกับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ก็จะตกเป็นเหยื่อของมันทันที มันก็จะเข้าไปชวนเด็กพูดคุย ทำทีเป็นคนใจดี หลอกเด็กไปซื้อขนมบ้างของเล่นบ้าง ก็เด็กแค่4 ขวบเนี่ยครับจะไปรู้ภาษาอะไร รายนี้มันบอกว่าหลอกเด็กว่าจะพาไปซื้อปืนเด็กเล่นที่มีไฟกระพริบกระพริบ มันหลอกล่อเด็กออกจากงานแล้วทีนี้พาไปเดินไปเรื่อย พาเด็กเข้าไปในป่า แล้วก็บีบคอเด็กจนสลบแน่นิ่ง ทีนี้ก็จับเด็กถอดกางเกงลงมือกระทำชำเรา จนเสร็จกิจเสร็จสมอารมณ์หื่นมันแล้วก็ มันก็ปล่อยให้เด็กนอนอยู่ในป่าอย่างนั้นแหละ มีคนไปพบทีหลังเนี่ยก็เที่ยวตามหากันหลายวัน ปรากฏว่าเหลือแต่กระดูก มันคงบีบคอเด็กจนตายนั่นแหละครับ ไอ้มันชาติชั่วชั่วชาติจริงๆไอ้พม่ารามันรายเนี่ย คดีต่อมาเป็นแค่คดีอนาจารเด็กชายไอ้โรคจิตนี่เต็มขั้นจริงๆครับกับเด็กชายก็ไม่เว้น มหันตภัยร้ายแรงจริงๆเกิดขึ้นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเหมือนกัน ตอนนั้นไอ้หนุ่ยมันไปทำงานก่อสร้าง แล้ว มันกับเพื่อนคนงานก่อสร้างเนี่ย มาเที่ยวงานขายสินค้าราคาถูก ก็ในงานก็มีหมอลำวงเล็กๆมาแสดงด้วย มันหลอกเด็กชาย จากในงานเนี่ยเข้าไปในป่าไม่รู้หลอกยังไงเข้าไปในสวนยาง มันก็พยายามลวนลามเด็ก แต่เด็กคนนั้นก็ตกใจถามว่าน้าจะทำอะไรอ่ะ แล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้ นับว่าโชคยังไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นะครับที่ไม่ถูกมันฆ่าตายไปอีกศพ อะไรต่อมาก็ที่จังหวัดเลยอีกเหมือนกัน <coughs> คราวนี้มันข่มขืนลูกคนงานในแคมป์ก่อสร้างเลย งานก่อที่แคมป์ที่มันทำงานก่อสร้างอยู่นั่นแหละ ลูกคนงานก่อสร้างนั้น โอ้อันตรายจริงๆนะครับไว้ใจไม่ได้เลยนี่มันรู้จักกับพ่อแม่เด็กด้วยในงานรายเนี้ย แต่ว่าเดชะบุญที่แม่ของเด็กมาเห็นเข้า เห็นเข้าในนาทีสุดท้ายทีเดียว ระยะหน้าสิวหน้าขวาน เพราะไอ้หนุ่ยนี่มันเริ่มลงมือบีบคอเด็กแล้ว เด็กแค่สลบนะครับยังไม่ทันตาย แม่เด็กเห็นก็โวยวายขึ้นไอ้หนุ่ยก็เลยเพ่น หนีมาอยู่กรุงเทพนั่นแหละถึงได้มาฆ่าน้องการ์ตูนเนี่ย ก่อนที่จะข่มขืนฆ่าน้องการ์ตูนในวันที่6 ธันวานั้นไอ้หนุ่ยมันก็เพิ่งฆ่าข่มขืนมาหมาดๆแค่1 วันเท่านั้นเองนะครับ โดยก่อนที่จะ ข่มขืนฆ่าน้องการ์ตูนนั้น มันได้ข่มขืนเด็กหญิงคนหนึ่งที่วัดศรีกันเขตดอนเมือง ในวันที่4 ธันวา แล้วก็พอวันที่5 ธันวานี่มันข่มขืนที่ ตลาดสุขสวัสดิ์3 แยกบางบอน มันก็ก่อคดีอีกแล้ว เนี่ยห่างกันแค่วันเดียวแค่นั้นแหละ แต่เด็กคนนี้โตหน่อย อายุ10 กว่าขวบอ๋อเด็กคนนี้มันแค่ทำอนาจารสำเร็จความใคร่นะครับ และพอวันที่6 ธันวามันก็เลยมาข่มขืนน้องการ์ตูนมันข่มขืนทุกวัน เดินหน้าข่มขืนลูกเดียว ชนิดไม่เกรงใจตำรวจเอาซะเลยเนี่ย พอข่มขืนน้องการ์ตูนแล้วไอ้หนุ่ยมันก็ไปข่มขืนที่ฮานมินิคอนเสิร์ตที่อำเภอปักธงชัยอีกโอ้โห นะ ไปข่มขืนเขาเมื่อ วันที่8 ธันวาคมหลังจากฆ่าน้องการ์ตูนได้เพียง2 วันเท่านั้นแหละครับ พอข่มขืนที่ปักธงชัยเสร็จไอ้หนุ่ยก็เดินสาย ทีนี้เลยไปจังหวัดปราจีนบุรีไปข่มขืนฆ่าเด็กที่อำเภอกบินบุรี ในข่มขืนฆ่าในวันที่9 ธันวา นะครับ มันเดินสายข่มขืนยังกะ เดินสาย การแสดงของหมอลำอย่างนั้นแหละ <laughs> นี่ถ้าตำรวจไม่ได้เบาะแสไม่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยถ้าไม่มีการร่วมด้วยช่วยเหลือกันเนี่ยกรณีน้องการ์ตูนเนี่ยผมว่า ป่านนี้ตำรวจก็อาจจะยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ แล้วก็ลูกหลานคนไทยเนี่ย จะตกเป็นเหยื่อของมันอีกสักกี่คนก็ไม่รู้ถ้ามันไม่ถูกจับนะ คลิปนี้คงว่ากันยาวหน่อยแหละครับเพราะมันตระเวนก่อเหตุเยอะเหลือเกิน และสุดท้ายศาลจำคุกมันแค่ตลอดชีวิต ไม่ได้ประหารนะผมว่า ค่อยดูว่าอีกไม่กี่ปีนี่แหละไอ้หนุ่ยจะต้องออกจากคุกมา ไม่รู้ว่ามาฆ่าข่มขืนลูกสาวลูกชายใครอีกนะครับแน่นอน เพราะนี่มันติดคุกมาตั้งเกือบ10 ปีแล้วเนี่ย อีก 4-5 ปีเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็ออกมาเปิดการแสดงอีก เวรกรรมแท้ๆจริงไงสงสารคนไทยจริงๆครับมีแต่ไอ้พวกโลกสวยนี่แหละ ไอ้พวกสิทธิมนุษยชนนี่เขาเอาไว้คุ้มครองปกป้องคนดีๆ หรือว่าไว้ปกป้องคนชั่วกันแน่เนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดว่าพวกสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยว ดูรายละเอียดแล้วจะมาเล่าให้ฟังในตอนหลังนะครับ เห็นมีคนแต่ พูดว่าพวกนี้เป็นพวกโลกสวยเหลือเกิน ไอ้หนุ่ยมันก่อคดีมานับ10 คดี ฆ่าเด็กตายไป4 คน ผมว่าน่าจะติดคุก ชดใช้เฉลี่ยศพละ3 ปี นะ ประมาณศพละ3 ปี แป๊บเดียวกับสมคิดพุ่มพวงอีกนั่นแหละ โอ้เพราะว่าปีนี้นี่ ปีเดียวนี่มีอภัยโทษมา2 ครั้งซ้อนเข้าไปแล้ว แม้สังคมหรือศาลจะให้โอกาส แต่ฆาตกรพวกนี้ก็ไม่สำนึกหรือรู้สึกรู้สาอะไรหรอกครับ พวกนี้มันมาจากนรก โลกัน ความโหดของมันนี่ติดมากับ DNA เลยทีเดียวแหละ เรือนจำทุกเรือนจำนี่ก็ทำทุกวิถีทาง จะ ไอ้ผ้าสกปรกนี่จะซักให้สะอาดให้ได้ แต่มันก็เหมือนจะเปลี่ยนจระเข้ให้เป็นจิ้งจกนั่นแหละครับ <laughs> มันเป็นการทำหน้าที่แทนพระเจ้าจึงไม่เคยทำสำเร็จสักที เรือนจำนะ ใช้ไม้แข็งก็หาว่าทารุณพอใช้ไม้อ่อนคนร้ายมันก็ได้ใจ ก็คดีกันแต่ละวันเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมือง หาความปลอดภัยไม่ได้สักตารางนิ้วเลยในประเทศไทยเนี่ย สงสารครับเนี่ยตำรวจเขาก็ทำงานกันหนักมาก แถมเจอทั้งขึ้นทั้งล่อง ตกลงว่าสังคมไทยนั้นไม่รู้จะอยู่ข้างไหนกันแน่นะครับ คดีของน้องการ์ตูนนี่ตอนนี้แต่ตอนนั้นก็มีการตื่นตัว ออกมาเรียกร้องกันเป็นการใหญ่ให้ท่านผู้มีอำนาจวาสนาทั้งหลายช่วยแก้กฎหมายทีเถอะ แล้วก็แก้เรื่องการบังคับโทษทางอาญาสักที แต่ก็ผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วก็ยังเงียบเหมือนกับเป่าสากกระเบือ จะสร้างคุกเพิ่มอีก100 คุกมันก็ขังไม่พอครับแบบเนี้ย ไอ้หนุ่ยเนี่ยมันสารภาพกับตำรวจว่ามันบีบคอน้องการ์ตูนจนตาย แล้วก็ลงมือข่มขืน มันบอกว่ามันเนี่ยไม่รู้เป็นไงพอเมา ทีไรก็เกิดอารมณ์ทางเพศ เกิดความหื่นทุกทีไอ้นี่โรคจิตชนิด เข้าขั้น มันก็เลยเลือกลงมือข่มขืนเด็กๆเพราะว่าทำง่าย เด็กๆนี่ยังช่วยเหลือตนเองไม่ได้อ่อนแอนะครับ ขนาดเมียมันเองก็ยังบอกให้ประหารไปซะเลย เพราะไอ้หนุ่ยนี่มันโรคจิตอยู่ในหมู่บ้านก็ชอบทำสายตาหื่นกับเด็กเล็กๆในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ แม่ น่าจะทำประชาพิจารณ์กันบ้างก็ดีนะครับ ทำประชา พิจารณ์เลย คดีไหนที่มีการกระทำที่โหดเหี้ยมมากๆผิดมนุษย์มนาเนี่ย แล้วก็ถ้าพวกนี้เห็นแล้วว่าเป็นอาชญากรโดยสันดานเนี่ยก็ล่ารายชื่อเลยให้ครบกี่ชื่อกี่หมื่นชื่อก็ว่าไป แล้วก็ประหารไปซะเลย จะได้ไม่ต้องมาทำผิดซ้ำๆซากๆให้เด็กหรือว่าใครๆตายอีก ถ้าท่านมีความคิดดีๆก็ช่วยคอมเมนต์มาบ้างก็ได้นะครับผมจะได้นำความเห็นของท่านเนี่ย ซึ่งท่านก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่อยู่ในผืนแผ่นดินของเราเนี่ยจะได้นำความเห็นมารวบรวม แล้วนำเอามาพูดในช่องพระยมอมยิ้มต่อไปนะครับ บางทีทางออกอาจจะเป็นแค่เส้นผมบังภูเขาก็ได้นะครับบางทีอาจจะมีทางแก้ง่ายๆแต่ว่านึกกันไม่ออก เอาละครับวันนี้ผมต้องขอลาท่านไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอกราบขอบพระคุณครับที่ ท่านฟังคลิปมาจนถึงขณะนี้ แล้วผมจะนำคดีโหดๆแปลกๆมาเล่ามาคุยกันอีก นะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังครับและด้วยจิตคารวะต่อท่านผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ